เจ Channel สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำปลาส้มนะครับ เป็นปลาส้มแผ่นครับ สูตรของจ๊ะเอ๋เองนะครับผม ครับมาดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม หลักๆเลยจะมีเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาบดละเอียดข้าวสุกนะครับ ประมาณสามทัพพีนะครับ แล้วก็ จะเป็น พริกขี้หนู ครับเขียวแล้วก็แดงนะครับผมอย่างละสามเม็ดกระเทียมกลีบใหญ่สามนะครับ เราเอามาซอยๆนะครับ ซอยให้มันประมาณอย่างนี้เนาะ ไว้โรยหน้านะครับ มีน้ำข้าวหมากหนึ่งช้อนนะครับผมเกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชาครับผม หรือ ช้อนกาแฟก็ได้ครับผม แล้วก็จะมีผงชูรสนิดหน่อยนะครับผมประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็จะเป็น รสดีครับผมประมาณปลายๆช้อนนะครับผมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับรสดี แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกระเทียมนะครับผมกระเทียมเราเอาทุกอย่างลงไปในนี้เลยนะครับ ครับผม เราก็จะใส่ส่วนผสม ครับผมลงไปใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับผม ใส่ข้าวสุกใส่กระเทียมครับผม อันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือแล้วกันเนาะเกลือป่นครับผม ผงชูรสรสดีใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนี่คือพระเอกเลยนะครับน้ำข้าวหมากนะครับ เราจะทำการคลุกเคล้าครับผม ส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน ครับ ของเจ๊เอนี่ น้ำข้าวหมากทำเองนะครับ แซ่บๆ น้ำข้าวหมากเป็นสูตรโบราณนะครับผม สดสะอาดนะครับไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สีด้วยนะครับธรรมชาติ นี้ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับจะได้ ระมัดระแวงนิดนึงนะครับผม ล้างแล้วครับสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อยทำเองกินเอง <laughs> ล็อตนี้นะครับปกติก็ทำขายด้วยนะครับ ครับโอเคเข้ากันดีแล้วนะครับประมาณอย่างนี้นะครับ เราก็จะ นำใส่ภาชนะจะเป็นบล็อกโหลแก้วนะครับหรืออะไรก็ได้พอดีนี้มีหม้อที่ เหลือใช้นะครับหม้อเก่าแล้วก็เอามาใส่ได้นะครับ เราจะต้องดันนะครับให้เนื้อปลาเสมอกันนะครับผม ครับกดให้เนื้อปลาเสมอกันแบบนี้นะครับ พริกที่เราซอยกระเทียมนะครับที่เราซอย ครับโรยๆนะครับ เป็น